กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
เอาละครับเดี๋ยวคุยกับตัวแทนจากทางด้านกรุงเทพมหานครก่อนนะครับพันตำรวจเอกณัฐพัฒน์ พดุงจันทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
1 ล้านพี่
ถ้าได้1 ล้าน
ครับก็เอาไปพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ในชุมชน
นี
ฮะ
่
สร้างลานกีฬาต้านยาเสพติด
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับช่วยเหลือเยาวชนทั้งสิ้น
ครับ
นะขอบคุณครับ
ฝั่งชัยภูมิครับนายกเทศมนตรีตำบลคอนสวรรค์คุณเพชราพรภูมิรัตนประพินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของชัยภูมิก่อนได้ไหมคะ
ครับ
ตกลง
มิถุนายนถึงเดือนสิงหานะคะเป็นการท่องเที่ยวเทศกาลดอกกระเจียวบานค่ะ1
ค่ะเป็น
ล้านจะเอาไปปรับปรุงสวนสาธารณะ
เน่
แล้วก็เครื่องออกกำลังกายเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความแข็งแรง
แข็งแรงโอเค
ขอบคุณครับเอาล่ะน้องแอนกับน้องเอ๋ยเอ้ย
น้องแอน เพลงอะไรลูก
เขียนรักด้วยลอลิงค่ะ
ของเราเอ๋ยเอ้ย
เพลงจำเสียงเลี้ยงพ่อค่ะ
อ่ะจำเสียงเลี้ยงพ่อนะครับน้องเอ๋ยเอ้ยจังหวัดชัยภ
เชูิญ
มิ
เหยียบย่องเยื้องยางจำห่างเมืองแม่ย่าจากบิดอนมารดา มองข้าวในนาแล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้ เพราะทั่วนาไร ดินแดง เหยียบย่องเยื้องยางปลายทางที่กรุงไทยพ่อแม่จ้า ลูกลาไกล พอช่วยกันได้ ยังมีแรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแรงจำต้องไป ขายแรง มากันแล้งกันตาย ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเรา จงไว้ใจลูกสาวงานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือนจะรีบส่งไม่เสียดาย ลูกจะ ไม่ เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยื้องยางลูกห่างก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ เพราะในดวงจิต ลูกรู้ผิด รู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทน แทน ดวงใจฉัน รักเธอเป็นหนึ่งแต่เธอไม่ซึ้งฉันไม่ใช่หนึ่งในดวงใจเธอ ฉันจริงใจ แด่เธอ เสมอ แต่ใจ ของเธอไม่เคยเสนอความจริงใจ ดวงใจฉัน รักเธอ ล้นปลีแต่ใจเธอสิ กลับมีลับลมคมใน รักจริงไม่มี ไม่มีให้ใคร เธอเว้นวรรครักฉันไว้ เธอแจกจ่ายใจไม่ จริงใจ เธอไม่แน่ ชอบเปลี่ยนแปร แบ่งปัน กลับกลอกหลอกฉัน ใจเว้นวรรครักมากยิ่ง เธอไม่จริงใจแม้คนให้ใจรักจริงเธอเขียนรักใช้ลอลิงไม่มีความจริงจากหัวใจ หลงรักเธอเหมือนเจอคนใจบอดเรือรักต้องจอด ไปไม่รอดต้องแก้ไข ไว้ใจคนเลยต้องจนหัวใจ ต้อง เว้นวรรครักไว้ ก่อนจะสายเกินกาล
รู้สึกว่าเวลาที่เอ้ยขึ้นเสียงสูง หรือว่าเปลี่ยนคีย์หรืออะไรก็ตาม มันไม่ไหลลื่นมันมีสะดุด เหมือนจะพยายามเข้าไปอินกับเพลง เดี๋ยวสักพักเอ้ยจะมีบางจุดที่เรารู้สึกเอ๊ะสะดุด แล้วมันก็ต้องเริ่มต้นฟังใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่น้องแอน
ครับ
พี่ฟังแล้วร้องดีแล้วพี่ก็รู้สึกอินไปกับเพลงที่แอนร้องค่ะ
อินมากกว่าครับกทมนะฮะนั้น
น้องเอ๋ยเป็นคนเสียงดีนะครับเสียงเพราะ แต่ว่าแม่ตื่นเต้นน่าจะทำได้ดีกว่านี้
ครับ
นะครับตามความรู้สึกนะครับ
ส่วนน้องแอนนะพี่น้องแอน
เป็นเสียงผู้ใหญ่ที่แบบเป็น
เสียงเป็นสาว
นักร้องอาชีพได้เลย
ครับ
บอกได้เลยว่าเป็นเพชรที่แทบจะไม่ต้องเจียระไนเลย
คุย
วันนี้แค่เห็นชื่อเพลงยังมีความสุขแล้วเลยเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราได้โชว์ค่ะได้โชว์เทคนิคการร้องได้โชว์ความสามารถในการร้องสองเพลงนี้แต่วันนี้เพลงจำเสียงหลวงพ่อเนี่ยคุณสุนารีเนี่ยพี่ตั๊กตั้งใจฟังมากเลยนะเพราะเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยคือสำคัญเลยฉันจะต้องมาจำแบบว่าเสี่ยงชีวิตในเมืองกรุงเพื่อสู้พ่อมันไม่ต้องห่วงหนูเองอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเอ่ยขึ้นมาแล้วมันดูอ่อนละทวยมันแผ่วแล้วก็หนูร้องออกมาด้วยความกังวลและไม่ค่อยมั่นใจพี่จับพี่รู้สึกอย่างนั้นนะแอนเนี่ยจะได้เปรียบเอยนิดนึงคือเสียงแอนเนี่ยเขาร้องได้หลายแนวแต่ว่าระวังท่อนต่ำนะลูกมันต่ำแล้วมันไม่คมไม่ชัดเหมือนต่ำจะไม่ค่อยถึงด้วย
ต่ำไม่ถึงต่ำถึงนี่ต้องอย่างนี้ต่ำชั้นต่ำเลย
น้องเอ๋ยก่อนนะครับพี่จะมองเรื่องของอารมณ์เป็นส่วนใหญ่วันนี้มันเหมือนกับว่ามันออกมาแค่ส่วนข้างบนมันหมายความว่ามันไม่ได้มาจากข้างในในใจของหนู ส่วนของน้องแอนเอาสั้นๆนะครับ ร้องดีเสียงดีความสามารถเกินตัวในฐานะที่พี่เป็นเจ้าชายแห่งวงการ commentator พี่ขอทำนายตรงนี้เลยว่าในอนาคตหนูอาจจะเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งก็ได้นะครับ ฝากไว้ทุกคนเลยนะครับชนะผู้อื่น คือผู้เข้มแข็ง แต่ถ้าเราชนะใจตัวเองคือผู้ยิ่งใหญ่
เลือเอียปักนัง สีไหนนัง เลือเอียกากีสีตัวนัง
เอ้ยอ่ะเสียงดีนะครับการร้องก็ดีอารมณ์เพลงก็ถือว่าใช้ได้แต่เวลาร้องเนี่ยคิดถึงการออกแบบการร้องตรงนี้จะอย่างนี้ตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้คือใช้สมองมากกว่าใช้ความรู้สึก ต้องเอาอารมณ์ใส่เข้าไปให้ถูกต้องไปคู่กันด้วยส่วนน้องแอนเนี่ยเนื้อเสียงน่าตื่นเต้นตกใจมากเลยว่าคือเด็กอายุ 15 เสียงไม่น่าจะหนาขนาดนี้
ถ้าอายุ 25 เสียงก็แก่เลย
อาจจะอย่างนั้นก็ได้ แอนเสียงดีครับเสียงดีมากอาจจะเป็นไปได้ว่าอายุน้อยก็เรียนแบบอารมณ์จากคนที่เป็นเจ้าของเพลงเลย เขาก็เลยทำได้ฟังดูลื่นไหลดี
โอเค
กลายเป็นลุ้นแล้วตอนนี้รู้แล้วว่า5คะแนนพอหรือ5คะแนนไม่พอแต่ตอนนี้เราไปชมโชว์พิเศษครับคุณศิริพรอำไพพงษ์กับแชมป์ของเราคุณนุชและหลังจากนั้นมาดูคะแนนชัยภูมิหรือกรุงเทพเข้าชิงครับ
เราแบบเป็นแฟนถึงอายมีแฟนน้องยังคิดฮอด ผ่านมาเหมือนคนตาบอดเสียรอยกอดให้แฟนผู้อื่น คิดว่ายังโสดเทให้หมดทั้งใจไม่ฝืน เมื่อรู้อายมีคนอื่นใจสะอื้นกลืนก้อนน้ำตา
ยอมตัดใจลาก็เกิดปัญหาว่าลืมบ่ได้ ดึงตัวนี้มาแสนไกล คำหักอายยังเฝ้าตามมา ภาพในอดีตยังจำติดแม้ยามห่างตา ฉีกรูปฉีกคำสัญญา เพื่อผ่านมาเพื่อพา ใจเมื่อ
กลุ่มใจเหลือเกินห่างเหินก็ยิ่งหำหอน ขึ้นฮอดแฟนเขาร้าวร้อนตัดใจจอนก็จนทางเดิน
กราบบ่ได้ไปบ่ฮอดจอดพ่อกระเทินอยากแท้นอลงหักสู่เพิ่นอยู่ก็เคินเหมือนก็ช้ำใจ
เว้าแบบบ่อายข้าให้ตายก็ยังคิดฮอด คงจำอายไปตลอดจำหอยกอดจนฮอดวันตาย
อยากลืมให้จบแล้วเดินหลบเส้นทางร้างไกล บ่ฮู้อีกนานเท่าใดสิตัดใจ ลืมอาย ได้ ลง ค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับเวลา <laughs> ดีใจ
กดยังไงเด้อ กดมาให้เป็นคนดีเด็กดีโตขึ้นได้เป็นเจ้าคนนายคน
ขอบคุณ
แสนเวลานะ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ คอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์ นมเปรี้ยวดีไลท์ พัดลมมิล่า กล้องวงจรปิดวาตาชิ โรงแรมเทมวัลลี่เขาใหญ่ กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ